สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อตั๊กค่ะ
อ่ะชื่อจริง
สุปราณี
สุปานีหนูเป็นโรคอะไรลูก
อ่า เป็นปวดแขนปวดข้ออะไรเงี้ยค่ะ
เขาเรียกโรคอะไร
รีดอ่าชื่อคุณคุณย่า
ชีคุณคุณย่าโรคใหม่เหรอคะไม่เคยได้ยิน เป็นโรคโรคใหม่เหรอคะ
เคยได้ยินแต่ว่า
ไม่ใช่โรคใหม่หรอกแต่ว่า
อ๋อไม่ไม่ใหม่ค่ะนานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นใน
นานแล้วแต่ว่า คนไทยอ่ะไม่ค่อยรู้จัก
คนไทยเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่รู้จัก
อ๋อที่คุณคุณย่าชื่อเหมือน
ค่ะ
ค่ะเป็นเป็นโรค
พูดญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ไขข้อ
ไขข้ออาการเป็นยังไงลูก
จะปวดตามเนื้อตามตัวอ่าแขนขาตามข้อ ข้อมือข้อเท้าอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็หนูมาทานตัวนี้
ก็
ทานอะไรบ้างลูกหาย
ทานยาไป ยาคลายกล้ามเนื้อยาอะไรไปสองเดือนมันก็ไม่หายพอพอเลิกกินยาก็ปวด ก็เลยซื้อกาแฟกับโกโก้
อืม ผสมกัน
<coughs> ผสมกัน
อืม
พอตื่นเช้ามาก็ดีขึ้นเลย
อ๋อดีขึ้นเลย
ทานไปกี่ซองคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงดีขึ้น
ผ่านไปกี่ซองลูก
ก็อ่าสองสองซองควบกันเลย
พบกันเลย
ทาน
ทานทานนานไหมคะ
ก็ ไม่
ก็ก็ตอนแรกก็ วันเดียว
คือ วันเดียว
วัน
วันเดียว
แล้วดีขึ้น
เดียววัน
ก็คือ
โอ้โห
เดียวเปลี่ยนเลย
ก็คือจากที่ปวดปวดอยู่วันเดียว
วันเดียวเปลี่ยนเลย ข้ามคืนเลย
ค่ะ
ป๊าด
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์พันลึก
ก็ตื่นเช้ามาก็คือมือที่ที่ปวดที่ตามข้อมันก็มันก็เบาลง
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขนลุก
ก็เลย
ผลิตภัณฑ์อะไรขนาดดีขนาดนี้ก่อนไหม
ก็เลยก็เลยกิน
เขาก็มาเล่าให้ฟังเบา
อ่าหนูโชว์หนู
เรื่อย
จริงๆนะ
โชว์ลูกหนูโชว์โชว์ดูซิว่า
ค่ะ แล้ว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 ตอนนี้ดื่มมานานยังคะ
ๆก็
ตอนนี้
ดื่มเรื่อยๆ
ปีกว่า
สั่งเรื่อยๆเป็น
อ่าต่อเนื่องมา
ดีกว่า
ปี
ต่อเนื่องมา
ใช่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้
ทานต่อเนื่องมาปีกว่า
อาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่า
อืมแล้วหน้าตาใสขึ้น
โอ้ หน้าตาสดใสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพดี
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วจะทานต่อไหมลูก
ก็ทานเรื่อยๆค่ะ
ทานเรื่อยๆใช่ไหมกินดีแล้วบอกต่อไหม
ก็บอกต่อลูกสาวก็กินด้วยอยู่ตอนนี้
อ่าตอนนี้เปิดร้านกาแฟนะคะเปิดร้านกาแฟเพราะว่าลูกสาวจะเปิดร้านขายกาแฟแม่มดอ่า
อืม อืม
วันนี้ได้ถือโอกาสดี
เปิด เปิดที่ไหนคะเออประชาสัมพันธ์ได้
เปิดที่ไหนลูก
อ่าที่ที่หล่มสัก
เลย
อ่าหล่มสัก
ค่ะ
หล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวก็จะเปิดร้านกาแฟขายกาแฟตัวนี้ด้วยเห็นไหมกินดีแล้วจะบอกต่อ
ค่ะ ค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้ที่ลมสัก
อ่า ที่หล่มสักร้านชื่ออะไรลูก
หล่มสัก อ่าร้าน ที เอ็น Coffee
อ่าถ้าท่านใดอยู่แถวบริเวณหล่มสักนะคะ
บอกเบอร์ดีกว่านะเบอร์โทรเผื่อเขาจะ
อ่าชื่อร้าน ที เอ็น Coffee อยู่ข้างอะไรนะลูก
อ่าข้างร้านอ่าซักรีดอะค่ะซอยคุมประพฤติ
ข้าง ซอยคุมประพฤติหน้าอำเภอใช่ไหม
ใช่
อ่าอยู่หน้าอำเภอเอาเบอร์โทรศัพท์อะไรคะลูก
ก็เบอร์โทรศัพท์มือถือ
บอกเรื่องของตั้งก็ได้
เบอร์เบอร์โทรศัพท์
อ่าศูนย์เก้าหก สามสามศูนย์สองศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดีไม่